วันนี้ลุงก็จะมาชี้ทางสวรรค์ให้ทุกๆคนนะ สีลังโลเกอนุตตรังศีลเป็นเยี่ยมที่สุดในโลก ศีลห้า พุทธวจนะชุดประถมธรรม ปาณาติปาตาเวระมณี เธอนั้นละปาณาติบาตเว้นขาดจากปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ วางต้นไม้และสัตราเสียแล้ว มีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ อาทินนาทานาเวรมณี เธอนั้นละอาทินนาทานเว้นขาดจากอาทินนาทาน คือการลักทรัพย์ ถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้ว หวังอยู่แต่ของที่เขาให้ ไม่เป็นขโมย มีตนเป็นคนสะอาดเป็นอยู่ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี เธอนั้นละการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือเว้นขาดจากประพฤติผิดในหญิง ซึ่งมารดารักษา บิดารักษา พี่น้องชาย พี่น้องหญิง หรือญาติรักษา อันตำรักษา เป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในศีลไหม โดยที่สุดแม้หญิงอันเขามั่นไว้ด้วยการคล้องพวงมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น มุสาวาทาเวรมณี เธอนั้นละมุสาวาทเว้นขาดจากมุสาวาท พูดแต่ความจริง รักษาความสัตย์ มั่นคงในคำพูด มีคำพูดควรเชื่อถือได้ ไม่แกล้งกล่าวให้ผิดต่อโลก สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี เธอนั้นเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งของความประมาท